เอาสวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้จากร้าน TS Big Bike นะครับผม
ครับผมและผมครับนกจัดไปมือขวาเฮียตี๋จัดให้
สวัสดีครับผมนนท์ยิ้มหวานครับสวัสดีครับ
มืออะไร มือไหน
มือไหน
มือซ้ายมือขวามือล่างหรือมืออะไรมือซอย
มือแขนกลาง
อ๋อขากลาง
ผม
ผมเฮียเลย
นนท์ยิ้มหวานขากลางเฮียตี๋ครับ
นนท์ยิ้มหวานขากลางเฮียตี๋จัดให้ครับ
โอ้โห
หัวหยักไหมหัวหยัก
ขากลางเลย
ไม่ถามจริงหัวเปิดยัง
ผมเปิดแล้ว
เปิดยัง
ไม่ครับ
เฮ้ย
เอ้ยยังขบอยู่เลยเหรอ
เพราะว่าหนังอ่ะมันยาวเกินไป
แล้วทำไมคุณไม่พยายามรีดทิศอ่ะ
ผมบอกเลยว่า ปุ๊บเปิดมานี่สกปรกอื้อเลย
เอ้ยทำไมพี่พูดอย่างนี้วะพี่พูดอย่างนี้มันไม่ถูกนะพี่ดูถูกคนอย่างผมเกินไปแล้วนะ
เออ เออ
พี่ไปดมของผมซะดีๆ
โอ้นะเอ้า รีวิวรถเข้าใหม่
ครับ
1 2 3 4 5 คัน
5 คัน
mt07 ปี 2016 thruxton 900 ปี 2015 Z900 ABS ปี 2019 SE ตัว
16 15 19
Edition
ครับ
CB 650R ปี 2019 และ
ครับ
CBR 650R ปี 2019
19
<coughs> ไล่กันที่คันแรกจะได้
ไป ครับ
ค่อยๆขยับออกมาทีละคัน mt07 ปี 2016 สีเทาดำเอกลักษณ์ของรถสายนี้รู้อยู่แล้วว่าเป็นรถสายโดด
ครับ สายโดด torque หนัก torque ต้นหนัก
รถอะไรมันโคตรแรง ได้ท่อฟูด้วยคันนี้
ครับ
ท่อฟูป้าย SC แท้
แท้ครับแท้
นะ
ครับ
คิ้วหน้าแต่งมือเบรกมือคลัตช์แต่งกระจกมองหลังแต่งกันล้มมีแล้วกาดหม้อน้ำมีแล้วนะ รถนี่โดยรวมถือว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานมี
ครับผม
ตำหนิบ้างตามการใช้งานนิดหน่อย
ครับ
นะ เอาเป็นว่าไม่ชนไม่ล้มแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าล้มเนี่ยต้องเห็นแล้วต้อง
เห็น
มี
อ๋อมี
เกี่ยวอะไรป่ะ มีเกี่ยวอะไรนิดๆหน่อยๆนะ
น่าจะเกี่ยว ใช่
อย่าไปซีเรียสนะไมล์คันนี้อยู่ที่
อย่าไปซีเรียส 24,000 โล
โอ้โห
โอ้โห
แล้วเสียงดุดันเร้าใจ
ท่อ
ปกตินี่เป็นคนหลังไม่ดีเมื่อกี้ ยก โอ้โหตอนแรกยกเกียร์2อะ
<laughs>
นี่จะเข้าคันนี้เนี่ยยกมาแล้วนี่จะเข้านี่
เอ๊ะเนี่ยจะเข้าคาโน้นจะเข้าคาโน้น
โอ้ โหนะแต่ว่าไม่เป็นไรเอ้า ดุดันเร้าใจ
อ่ะ
เสียงท่อฟูนี่สุดแผด
ใช่
พละกำลังนี่มหาศาล สำหรับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 139,000 บาท
139,000 บาท
นะคันต่อไป
ครับผม
Yamaha ไอ
thruxton Triumph thruxton 900
ไทอัม thruxton 900 กูไป Yamaha แล้ว นะเป็นหวัด
ครับผม
เป็นไข้ ไข่จับสัน
ไข่จับสันเลยเหรอ
ไข่จับสัน แล้วไข่จับสันจับสันไข่ยังไง
จับสันไข่ยังไง จับสันไข่
นั่นแน่
จับไข่สัน
ไอ้นี่ไม่กล้าเล่นเป็นคนขี้อายอ้าวจับไข่สันยังไง
พี่ไอ
นะถังแต่งมีแล้วโม่งหน้ามีแล้วตูดมดมีแล้วท่อคู่
ครับ
นะมีแล้วเรียบร้อยนะยางหน้าหลังใช้ได้
ครับ
สภาพรถโดยรวมถือว่าโอเคสมบูรณ์พร้อมใช้งาน
สวยเลยอ่ะ
ท้ายแต่งก็มีแล้วด้วยนะไฟท้ายแต่ง
โชคหลังแต่งนะด้วย
เฮ้ยโช้คหลัง
YS ด้วย
YSS
ใช่ YS แต่ง
นี่
เป็นไง YS แต่ง
โช้คนี้ที่เขาใส่ฮาร์เลย์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
โอ้โห แล้วมี strut มีปรั
มีปรับ preload มีปรับ
บได้ด้วย
preload ได้ด้วยตัวนี้
นะ ไม่คันนี้อยู่ที่
ปึ๊บปึ๊บ
18,000 โล
18,000 โล โอ้โห เสียงเอกลักษณ์
แล้วตัวนี้เนี่ยเราสามารถ มีนี่ด้วย
โชคอัพ โชคอัพโชคอัพ ปึ๊บ โชคอัพโชคอัพ
โอ้โหหนักแน่น
หล่อๆนะเสียง
หนักแน่นแล้ว feel การขับขี่นี่ รู้อยู่แล้วไปนุ่มๆนะเอ้า มึงเปิดไฟทำไมอีก
อ้าว
พี่ต้องบิดกลับมารับนึงนั่นแหละ
เห็นไหม
นะ
เนี่ยเวลา ตอนสมัยเรียนเนี่ย ไม่ตั้งใจเรียนก็เป็นอย่างเงี้ย นะจบปอะไรล่ะ
อ่ะ
จบปอะไร
จบปอขี้ไก่
อ่ะเอ้าสำหรับคันนี้เราเล่าไปเลย 209,000 บาท
209,000 บาท มา
นะคันต่อไป
นี่ตัวนี้ดีอ่ะ
Z900 SE ตัว Special Edition ปี
ครับ
2019 สี 3 สีเขาเรียกรถ 3 สี แดงเทาดำ
เทาดำ
ตัวนี้เนี่ยโหจัดล้นๆบอกให้นะเครดิตดีฟรีดาวไปเลย
ครับ ฟรีดาว
นะไมล์เจ้าคันนี้อยู่ที่
ปึ๊บปึ๊บ
17,000 โล และสภาพนี้เขาเรียกว่านางฟ้า
ใหม่กิ๊บ
ถึงจะเป็นท่อเดิมแต่ก็มีท้ายสั้นแต่งแบบแม่เหล็กพับได้
ใช่ ครับผม
นะ อ่ะมากระจกมีแล้วด้วยนะ
ครับ คันนี้เพิ่งล้างเสร็จใหม่ๆเลย เพิ่งมาใหม่ๆเลยเนี่ย ปึ๊บ
เราไปเลยไหม
ครับ
เอาไปเลยพี่
เท่าไหร่
219,000 บาท
219,000 บาทและคันต่อไป CB 650R ปี 2019
ครับ
โอ้โหตบมือหน่อยตบมือตบมือ
ตบมือหน่อย
เห็นท่อใบนี้ต้องตบมือ
<laughs>
กูว่าแล้วตบมือแล้วมึงไปมองใคร
อ๋อ โอ้โห นี่เอง
อ้าว
นี่เอง
เดี๋ยวตากล้องขึ้น
ขึ้นแพเลยเนี่ยขึ้นแพเลยเอาแบบให้ยิ่งใหญ่เปิดตัวแบบยิ่งใหญ่หน่อย
หน้าท่อพี่ใหม่ไว้ด้วยนะ
ขึ้นหน้าพี่ใหม่ไปด้วย
ไม่ซาฟารี
ครับ
หมีซาฟาไร เฮ้ย
<laughs> ก่อนขึ้นนี่พัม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 
นะอ้าว
ครับผม
ท่อจากสำนักใหม่ซาฟารีของเรานะใส่แล้วแรงม้ารถอะ
ใหม่ซาฟารี เลย แรงมาขึ้น
รถ
รถเหรอ
โธ่ก็โล่งขนาดนี้ไม่ลดได้ไง
โอ้โหดูเนี่ย
ตีท่อยังไงตีท่อแรงม้ารถ
ดู ท่อแม่ง30แตงโมเลยเหรอโอ้โหเดี๋ยวดูท่อเนี่ย
นะ การหม้อน้ำมีแล้ว
ครับ
กันล้มมีแล้วท่อแต่งใหม่ซาฟารี
ครับ
ยางหน้าหลังใหม่ๆ นะ
ข
โดยรวมก็ถือว่า
อบถังขอบกุญแจคาร์บอน
จบแล้วนี่ทีเด็ด Quick Shifter
อ๋อมี quickshift ด้วย
Quick Shifter 0ด้วย
แอ บหมก
Quick Shifter 0 ไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ 8,000 โล
8,000 โล
นะ Quick Shifter 0เป็นไงรู้ป่ะ วิ่งให้ดู ติด traction ติด traction control
ติด traction
เฮีย วันนี้กูเป็นอะไรจะเข้ารถเก๋งอย่างเดียวเลย
<laughs>
เอ้ยแล้วแม่งรถมันโคตรแรง
เออ
รถมันสดมาก นะมันออกตัวแบบ รถแข่งได้เลยอ่ะ เจอได้บอกเลย
<laughs>
ไอ้พวกคลองห้าเนี่ยจับเวลาเลยเจอได้เลย เจอได้ร้านไหนแบบชอบโม้โม้เอารถไปขิงเนี่ยเจอได้หมดอะ ร้านที่ปทุมก็เหอะ ร้านแถวพระราม 5น้อยด้วยน้อยเนี่ยน้อย เจอได้เลย ออกอย่างนี้แดกอยู่แล้ว
ครับ
นะสำหรับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่
189,000 บาท
189,000 บาท
189,000 บาทและคันสุดท้าย CBR 650R ปี 2019 นะท่อแท้ด้วย
นี่
ท่อแท้แอโร่
แอโร่
ไล่น็อตทั้งคันน็อตม่วง
ครับ น็อตสีม่วง
น็อตม่วงทั้งคันไล่เบาทั้งคันนะกระจกเดิมอยู่
ครับ
มือเบรกมือคลัตช์แต่งโอ้โหได้ท่อนี้ก็สุดแล้วคันนี้กันดีดหลังด้วยเบาะแต่งอีกต่างหาก
เบาะแต่ง
นะไมค์คันนี้อยู่ที่
ปึ๊บ 25,000 โล
โอ้โห คุ้มอะโคตรใหม่คันนี้ นี่
เสียงไม่ออกทุ้มๆหน่อย
คันนี้ไม่จัดเท่าคันนี้อ้าว ไม่จัดเท่า
กล้องมาตรงนี้ทีได้ไหม
ไม่จัดไม่จัด
เฮ้ย ยี่มันแรงกว่าเยอะเลยอะ
ฮะ
แรงกว่าเยอะ
แต่ผมว่าตัวนี้ออกตัวดีกว่า
ไม่นี่มันคือคันนี้มันออกแบบแวดเลยคือนี่ ท่อแท้ แรงม้าเพิ่ม พละกำลังต้นนี่มาเลยเมื่อกี้แบบแวดไม่สุดเสียงนะ
ใช่ป่ะ ปุ๊บ แสดงว่า
ไอ้นี่มันออกวูบนะเวลาบิดวูบแม่ง บอกแล้ว
ใหม่ ท่อใหม่ใช่ไหม
เพิ่ม
<laughs>
ลดแรงม้าเพิ่มแรงโม ต้อง
ใหม่ซาฟารี
สำหรับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 209,000 บาทโอ้โหอย่างเรานะ
209,000 บาท
สนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
0628352742
โอ้รถกำลังจะมาแล้ว
รอแล้วรอแล้วรอคิว
ลูกค้าเราน่ะ
<laughs>
โบกมือหน่อย
โอเค
ไปละสวัสดีครับ